สวัสดี FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ออกมาถ่ายทำครับ รถตัดอ้อยไร่ภาคภูมิ ของเสี่ยทองดีบ้านหินลาดครับ รถตัดอ้อยไร่ภาคภูมิครับ ตัดอ้อยพันธุ์ขอนแก่น 3 มื้อนี้เริ่มตัดอ้อยของทีมงานครับ เตรียมที่จะลงตัดอ้อยแล้วครับ รีวิวให้ท่านได้ดูว่าผู้ใดที่บ่เคยเห็นรถตัดอ้อย ตัดวิธีใดครับ มาเบิ่งครับ นี่คือการตัดอ้อย รถตัดอ้อยก็จะตัด แล้วก็จะมีรถกล่อง หรือว่ารถ 10 ล้อก็จะเตรียมที่จะมาใส่อ้อย อ้อยก็จะไหลลงรถ 10 ล้อนะครับ นี่ไปแล้วครับ มันตัดอ้อยมันก็จะเป่าใบออกด้านหลัง นี่อ้อยก็จะไหลลงครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งรถตัดอ้อยครับ นี่คือสาธิตการตัดอ้อย อ้อยก็งามพี่น้อง อ้อยพันธุ์ขอนแก่น 3 นี่งาม สวยงามมากครับ สูง แปลงนี้สูงเกือบ 3 เมตรดิ 3 เมตรกว่าๆ รถ 10 ล้อกล่องแรกครับ บรรจุอ้อย พาพี่น้องเบิ่งอ้อยครับ รถ 10 ล้อมันก็สิใส่อ้อยลงไปครับ ตัดไปพร้อม ตัดคู่กันไป อ้อยก็จะไหลลงรถ 10 ล้อ รถ 10 ล้อก็จะบรรทุกอ้อยไปเรื่อยๆครับ แล่นคู่ขนานกันไป พอถึงจุดหัวร่อง รถตัดอ้อยกลับมา รถ 10 ล้อก็จะวิ่งตามกลับมาเช่นกันครับ นี่ครับ งามๆ เดี๋ยวเบิ่งอ้อยงามๆครับ พันธุ์ขอนแก่น 3 พันธุ์ขอนแก่น 3 ครับ สวยงามครับ นี่คือตัดกองแรกครับ ได้ไปประมาณสัก 7-8 ร่องแล้วล่ะนะครับ ใกล้สิเต็มรถแล้ว 7-8 ร่องแล้วล่ะครับ ท่านได้ดูครับ 7-8 ร่องแล้ว ใกล้เต็มรถแล้วครับ สำหรับการตัดอ้อย วิธีการตัดอ้อย พี่น้องที่บ่ได้เห็น ผู้ใดที่บ่ได้เห็นกลับมาเบิ่งครับ ให้ท่านได้ดูรีวิวการสาธิตการตัดอ้อย นี่ครับ มันก็จะเป็นเปียกเป็นผง ใบก็จะเป็นผงละเอียดไป หมกเป็นปุ๋ยไป มันก็จะหมกเป็นปุ๋ยไปพี่น้อง ใบก็จะละเอียดครับ หมกเป็นปุ๋ยไปเลยครับ นี่คือการตัดอ้อยของขอนแก่น 3 ไร่ อ้อยขอนแก่น 3 รถตัดอ้อยภาคภูมิของเสี่ยทองดีบ้านหินลาดครับ มาตัดอ้อยให้พี่น้อง เป็นรถใหม่ป้ายแดงครับ ผู้ใดที่เบิ่งช่องดุษฎีชาแนลก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดเป็นไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้มารีวิวการถ่ายทำรถตัดอ้อยให้พี่น้องได้เบิ่งว่าวิธีตัดอ้อยใส่รถตัดมันสิเป็นจั่งใดครับ รถตัดอ้อยก็จะวิ่งคู่ขนานกันไปครับ ทำกัน ครับ นี่คือรถตัดอ้อยที่กำลังขยับกลับรถมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังกลับรถกลับมา นี่ รถตัดอ้อยก็จะตัดอ้อยไป รถ 10 ล้อ รถบรรทุกก็จะวิ่งคู่ขนานกันมา อ้อยก็จะไหลลง อ้อยลงไปเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูครับ ทุกท่านที่ดูการตัดอ้อยก็อย่าลืมครับ กดติดตามช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ นี่ใกล้เข้ามาแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ ท่านก็จะดูการตัดอ้อยเนี่ย จะวิ่งคู่ขนานกันไป รถตัดอ้อยก็จะขยับเข้ามา ให้กับรถ 10 ล้อก็จะวิ่งคู่มา อ้อยที่ตัดเข้าไป มันก็จะดึงอ้อยขึ้นไป แล้วก็จะไหลลงสู่รถ 10 ล้อครับ ท่านใดที่ชมช่วงนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ช่องดุษฎีชาแนลครับ